โอ้ฮ้อนอยู่กันนะ แสดงว่าลมออกแห้งหัวแห้ง จอดจอด จอดอยู่ มันอยู่อ่ะบ่ โอ้เรียบร้อย
บ่ได้เจอรถจังนะ
บ่รอดครับทุกคน บ่รอดบ่รอด
เพิ่นในบอกชุบในชุบ
<laughs> เรียบร้อยเนาะ
มาแล้วบ่
จะเป็น
เจ้าลงเลยชอดใน30
30 30
ลงใน35
โอ้แปลงเนาะหับแปลงเนาะเจ้าเนาะ
บ่
ฉุกเฉิน
แป้งครับซื้อ
ไปซื้อ
ซื้อให้เขา
โอ้โอ้ไปซื้อ
พี่น้องไปซื้อ
โอ้ซื้ออยู่ไส
อยู่บ้านนี้
อยู่บ้าน
โอ้เดี๋ยวเราออกไปซื้อเซโปนบ่
อ๋อ
<laughs> โอ้ได้การได้การ แสดงว่าเขาเปลี่ยนเส้นมันเลยบ่ข้างในน่ะ เฮ็ดหยังแต่เฮาซุ่มแซวกันหยัง
<laughs> นั่งเล่น
นั่งเล่นเนาะ ฮ้อนอยู่บ่
ฮอนเลย
อ๋อฮ้อนเลย
เป็นไรเนาะ
โอ้บ่รอดเนาะ
บักชุบ
โอ้ยพักเซาก่อนครับทุกคนอย่างหัว เฮาลงไปเบิ่ง ไทบ้านอาบน้ำก่อน บรรยากาศอย่างคักเลย โอ้ แม่น้ำเซบางเหียง อยู่ในเมืองเซโปนนะครับ ตามห้วยตามเซ่นี่ครับ ทุกคน เป็นห้อยเป็นหลุมระเบิดทั้งหมดนะครับนี่ตามภูตามผา บางม่องกะเขาเจ้าเก็บกู้ยังบ่เบิด แต่กะไทยบ้านเขาก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบปกติอยู่คือเก่า บ่ได้สนโลกหยัง โอ้บรรยากาศสวยงาม แต่ถ้าอยู่ใกล้เมืองใกล้อย่างนี้ครับแถวนี้น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย แบบสบายๆเลย คนอาบน้ำ ผู้สาวอาบน้ำโอ้ เป็นหิน เขาเจ้าว่าได้บรรดา ป่าเนาะครับเนาะ ที่ไทยบ้านเขาเจ้าว่าประเภทป่าที่ว่ากินแซ่บคือป่าแม่น้ำนี้แหละครับทุกคน โอ้ป่าน้อยหลายแต่ โอ้แสดงว่าป่าโอ้ป่าหลายขนาดครับ ป่าเซ่บางเหียงเขาจะว่าเป็นป่าที่โอ้แซ่บกว่า แม่น้ำอื่นหรือว่าเซ่อื่นๆเนาะ นี่ครับจะเป็นหลุมระเบิดทั้งหมดครับ ตามภูตามพานี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า เฮ็ดให้เฮ็ดสวนก็ยากลำบากนะ เอามาพักเซาพอดีครับเพราะว่ารถยางหัว เป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำและก็บรรยากาศ สุดยอด นะครับ อันนี้ทางขึ้นไทยบ้านได้นี่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลง แต่ถ้ายามน้ำมากับพี่ล่ะครับทุกคนจนฮอด ตีนเสาเฮือนไทยบ้านพี่ล่ะ เมื่อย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  อย่างหัวเซย อาจอจอจอ อาจอจอ ครบเอ็นขนองแล้วเนาะ
มาเดินเอาไปกันกูมาก็จะถึงทองตาเห็น
หัว
โอ้
สรุปแล้ว สีหัวในจุกมาเลยเนาะ
อืม
ตัวไหน ในการ
โอ้ยปีนึงมันไปจักอันนี้
ฮะ ปีหนึ่งพอ
มัน บ่เคยผ่าน ไปแล้วไปทางยางหรือเปล่า
บ่เคยไปทางดินเพื่อนเนาะ โชคดีจังฮอดบ้านพี่น้องเขาเนาะมีหม่องขายยาง
รถได้คือรถอีกชายอยู่ประดายังนี่ไหนใช่เลย โอ้
Tao đấy.
อ้าวคือใส่สุดยังนี่
ไปเฮ็ดงานน้ำดื่มจะเขาเอาให้ชุดตัวนี้
ปาโลมาทำ
เห็นงานอย่างเห็นงานห้องหมอวะ
บ่น้ำดื่มแม่
โอ้น้ำดื่มน้ำตุกน้ำ
แม่น้ำดื่มปาโลมา
โอ้ปลาโลมาน้ำดื่มดังเนี่ยปลาโลมานี่ บ่แม่นกาหัวเสือเนาะ อยู่ไสโรงงานมันนะ
สวรรค์วัด
อ๋อสวรรณเขต
เก่าเลย
เราเป็นบัตร
ขายหยังบาทนี่
มันแงไง
เออไม่ได้หรอก
ขายหยัง
ใครเฮา
โอ้
คุณบัตร
เอาให้เด็กน้อยเด้อผู้ใหญ่บ่ให้เด้อ
แก้วไอ้รับได้
ให้เด็กน้อย โอ้ฮะเอาให้ดีกว่าเอาให้ผู้สาว
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจก่อน
ขอบใจมา
ขอบใจก่อน
ขอบใจไปอันนั้นขอบใจไปไหม
โอ้ ขอบใจ ขอบใจ
ขอบใจนะ
ลูกเจ้าบ่นี่
ขอบใจ
ขอบใจลูกคือบ่ยิ้มคือแม่เลย
ขอบใจมั้งจะด้วยเจียวอ่ะ
โอ้ย4,000นะ
แกงไม่ได้กระ
เอาอันนี้ให้แม่
ขอบใจ
<laughs> เอาไปเท้าให้หลาน
เลยมีเนี่ย
ให้หลาน เจ้าบ่จ้าหรอกเนาะ โมเมนต์เด็กน้อยใหญ่แล้ว กินแล้วแค่มันสิว่อง สาวโรงงานน้ำดื่มปาโลมา แข่งสวรรณเขต
เซ็งจะเป้าชวนอะไรจุวิลให้ล่ะ
ยาตะกู
ตัวจ้าด้วยตาตาหนักไง
ฮะ
จะยัง
ชาชักมา
เออบ้านเนี่ยก็ บ้านเนี่ยก็
บ้านมังแยงใหญ่
วังยังใหญ่โอ้ที่ผ่านมาวังยังน้อย
ผู้ภัยโอ้เถอะกันเนี่ย ช่วยพระหอ
ถนนหนทางครับบ้านนี้ ทางไปทางมาครับสะดวกสบายเนาะแต่ว่า เป็นลุมเป็นโน่นเนาะ บันส่วนเด้อไปเท่า <laughs> ฮ้อนเนาะ ฮ้อนหลาย บันส่วนพอ สบายดี
ไม่
โอ้เฮ็ดยังนี่
เฮ็ด
เฮ็ดเฮือน
ประตู
โอ้ตะดง โอ้เอานี่เรื่อยเนาะ วางแง่งไง โอ้บ้านนี้อาศัยอยู่ในโนน นะครับทุกคนพูดนะเฮือนซานเขาเจ้า เดี๋ยวพาทุกคนเลาะบรรยากาศก่อน เจอบรรยากาศชนบทชนบทบ่ได้ครับ โอ้ซ่อมเครื่องบ่ อันนี้บ่แม่นหลุมระเบิดนะครับทุกคน เป็น ส้วมเป็นหลุมห้องน้ำของเจ้าที่ยังเฮ็ดบ่แล้วนะ ยอมแต่มานี่แหละ โอ้บ้านนี้กับบ้านใหญ่เติบ สบายดี สำหรับชาวบ้านช่วงนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะครับทุกคนเขาเจ้าก็ เมาะๆแมะๆเนาะอยู่ตามตารางไร่ตารางเฮือนนะครับ เป็นช่วงที่เขาเจ้าพักเวียก สังเกตแล้วดินอันนี้นะครับ ทุกคน ที่ เฮือนซานหรือว่าทางผ่านบ้านเพิ่นบ่มี หญ้าบ่มีหยังแสดงว่าดินอันนี้หญ้าบ่ค่อยเกิดนะครับ เป็นดินภูแสดงว่าดินที่ บ่มีประโยชน์บ่มีธาตุทางสารอาหารนะครับทุกคน
เอาเลย แซ่บเลย
แอมบ่ แอมนะ
Em ơi.
แอมเอ้ยแอมด้วย
Ờ dốc
โอ้ได้ถือมาเองบ่เนี่ย
แม่นเลย
โอ้ เตรียมความพร้อม
เป็นยังคือบ่ปินวะ
นั่นลูกว่าไหม
วาตะเป้าน่ะ
ขนาดล่ะ
ตรัง
ก็ตั้งนานเขาต้องดูแล
ไปเก่งก่อนเลยนะ
เลยรีสบายเลยเด้อ
น่ะเด้อเด้อ เที่ยงเท่านั้น
อ่ากันรีปั๊บจะ
เรียบร้อย จูเด้อจูเด้อขอบใจหลายขอบใจหลายขอบใจหลายเด้อ
ปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยอยู่ดีอยู่ดีมีแห้งทุกคน เสียเวลานิดนึงนะครับทุกคนยางรถหัว ต้องได้เปลี่ยน